ครับเรามาถึงน่านกันแล้วนะครับเรา มาถึงประมาณสักบ่าย 3:30ประมาณนี้นะบ่าย 3:30เพราะว่า ฝนมันตกมาตลอดทางเลย เราใช้เวลาออกจากบ้านมาประมาณเที่ยงคืน มาถึงนี่บ่าย 3:30ก็จะเป็น ที่15 ชั่วโมง15 ชั่วโมงเลยนะเพราะรวมทุกอย่างเลยนะรวมทั้งนอนด้วยนอน2 ชั่วโมง แล้วก็แวะปั๊มแวะอะไรด้วย คือวันแล้วก็เราก็เลย มานี่ พอดีเมื่อเช้า คุณอาร์ตเขาหาข้อมูล ว่ามันมีที่นี่นะ ไร่ผาบังตะวันค่ากางเต็นท์คนละ150 บาท ถือว่าไม่แพงนะ ผมว่าไม่แพงเลยเรากางอยู่ตรงนี้ สามารถเอารถขึ้นมาได้ด้วยนะรถมอเตอร์ไซค์ แต่ที่สำคัญคือ ผมจะให้ดู วิวหลักล้าน <laughs> เห็นไหม แล้วพรุ่งนี้เราก็จะไปภูเขาเส้นนั้นแหละ วันนี้มีกางเต็นท์ อยู่2 กลุ่มนะไม่ใช่2 กลุ่มหรอก3 เต็นท์มีของเรา2 เต็นท์และก็ กลุ่มของ ครอบครัวเนี้ยเต็นท์หนึ่ง เขาเพิ่งมาเป็นรถกระบะนะเขาเพิ่งมา แล้วก็ดู ก็ พรุ่งนี้เช้าก็มาลุ้นกันว่า จะเห็นทะเลหมอกไหม นี่ดูโหเห็นภูเขาไหม โหแบบ เป็นแนวเลยอ่ะเป็นแนวแบบแนวไปนู่นเลยอ่ะ โอ้โห ผมลืมบอกไปว่าที่นี่นะ มีปลั๊กไฟให้แล้วก็ มีไฟ มีไฟทางให้ด้วยมีแบบมีกระต๊อบอย่างนี้นี่กระต๊อบมีไฟทุกหลังนะ แต่ลุงบอกว่าน่าจะเปิดประมาณหลัง5 โมงถึง6 โมงเนี่ย แล้วก็ตลอดทั้งคืนเลย แล้วก็ห้องน้ำนี่ผมไปดูพาไปดูห้องน้ำ พาไปดูห้องน้ำ มีที่ทำน้ำอุ่นด้วยนะ นี่ห้องน้ำ ปึ๊บอันนี้ห้องน้ำหญิงนะข้างบนแล้วห้องน้ำชายข้างล่างนะ แยกกัน ไหน สุดๆนี่เดี๋ยวละ วันนี้เราทำ หมูกระทะกินกันนะ <laughs> สองเต็นท์นี่สองเต็นท์ นี่ให้แม่บ้านเขาแม่บ้านสองคนเขาจัดการ พ่อบ้านก็ถ่ายคลิปกันไป
ใช่ คนนี้ถ่ายนานสุด
<laughs> นั่นแหละ เดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีว่าน่ากินขนาดไหน <laughs> นี่นะครับอาหารมื้อไหนดีเนี่ย
มื้อเย็นแล้ว
มื้อกลางวันมื้อเย็นรวมกัน
<laughs> มื้อกลางวันมื้อเย็นรวมกันเลยนะ
พี่นกไปไหนเนี่ย
โอ้
มันจะไหม้
เอาผมก็รีบๆกลับ
แล้วกลับแล้วกลับไม่ทันอ่ะ
นี่ มีทุกกี้ หมูย่าง งั้นคืนนี้ เราขอกินก่อนแล้วกันนะแล้วค่อยเจอกัน
ใช่เพราะว่าเราอ่ะ โคตรจะหิวกันเลยอ่ะ
<laughs> เจอกันพรุ่งนี้เช้าว่าที่บอกไปว่าจะไปภูเขาลูกนู้นแหละ <laughs> ไป ครับ ทุกคนครับ พามาดูหมอกยามเช้านะครับ จะเห็นไหมในกล้อง <laughs> ก็ ตอนนี้เป็นเวลา6 โมง 6:10 น.ก็จะเป็นหมอกโห คือหมอกฟุ้งกระจายหนาพอสมควรเลยนะ ก็ภูเขาลูกนู้นไม่เห็นแล้วเพราะว่านู่นนะครับเพราะว่ามันหนามาก โอ้ โหถ้าหนาอีกนิดนึงผมว่าจะเป็นทะเลหมอกแล้วนะเนี่ย ครับตอนนี้เราได้เก็บของกันเสร็จแล้วนะครับ นี่ เตรียมตัวจะออกเดินทาง ไปถนนหมายเลข3นะตามแผน ถนนหมายเลข3แต่ถ้าจะเปลี่ยนแผนอะไรก็ยังไม่รู้กันยังไม่รู้นะว่าจะเปลี่ยนแผนกันยังไงต่อ ก็เดี๋ยวยังไงถ้าถนนสวยๆนั่นแหละ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงตอนเนี้ย หมดแล้วนะ <laughs> หมอกเมืองหมดแล้ว ไม่มีแล้ว <laughs> สายแบก
แล้วมันเท่นะ เวลารถเนี่ยมันมีของเยอะๆอย่างเงี้ยมันดูเท่ดีนะ
ใช่ คนมอง
มันจะไปนอนไหนกันวะ
แต่สองคันนะมองตลอด ไปเดี๋ยวเราไปหากินข้าวกันก่อน แล้วก็จะออกเดินทางกันต่อละ
อีกแล้ว ผมไปแล้วครับครับสวัสดีครับ
นี่นะครับน่ากินไหมดูสิ โอ้โหน่ากินมาก นี่ ไปครับพร้อมออกเดินทางกันอีกรอบแล้วนี่คือร้านนี้นะที่เรามากินกัน โอ้ย ท้องฟ้าสดใสวันนี้แดดออกแล้วไปเดี๋ยว เราไปไหว้พระกันก่อนเพราะว่าเมื่อกี้ผ่านมาเห็นพระเอ้ยอะไรเนี่ยเห็นวัดสีทองนะ ไม่รู้ว่าวัดอะไรวัดอะไรพันอ้นพันต้นอะไรสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวลองไปกันดูนะ ไปออกเดินทางกัน ไป ถึงแล้วนี่ วัดอยู่ไหนนี่ โอ้ย โอ้ยนี่วัดสีทอง ชื่อวัดอะไรนะ
4,000 ต้น
สีพันต้น ก็จะมีอะไรอีกอ่ะ เดี๋ยวก็จะมี เข้ากับไหว้พระที่นี่นะ โอ้มียักษ์ด้วยนี่ ปางวัดเฉาโอ้จิตรกรรมสวย โอ้แล้วก็จะมีเรือ นี่ผมไม่รู้ว่าอะไรนะผมเดินมาดู ไม่รู้ว่าใครให้เข้าป่ะนะ อะไรอ่ะ เดี๋ยวผมเข้าไปดูหน่อย กราบไหว้ซะหน่อยเนาะ ไม่มีเครื่องบูชาอะไรเลย <laughs> เดี๋ยวขอกราบไหว้ก่อนนะครับ โอ้นี่นะครับ เขย่าเซียมซี ได้หมายเลขไหนหมายเลข18 <laughs> เดี๋ยวไปดูก่อน น่าจะโชคดีอยู่ นี่ ดีอยู่นะ เขารอกันแล้วเดี๋ยวพวกเราออกเดินทาง กันเลยดีกว่า อ๋อนี่นะครับผมเพิ่งเห็นชื่อผมพูดผิดนะพระสังกัจจายเมื่อกี้มหาสังกัจจายผมพูดผิดนะอันนี้วิหารพระมหากัจจายนะ ถ้าผมพูดผิดยังไงก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ <laughs> เพราะว่ายิ่งตกภาษาไทยอยู่ <laughs>